คงจะเรียบร้อยนะครับ ตำบลเฮาได้จำงานมา21 ปีกับบ่เคยมีเรื่องรุนแรง
เหมือนแรงครับขวัญใจแฟนๆครับเหมือนแรง
นะครับ บ้าน เอามาเบิ่งได้เด้อผู้นำเฮาลูกบ้านผู้ใดนะครับติดต่อ ประสานทางญาติเพิ่นนะครับ ธรรมดาแหล้วครับเพิ่นมวนแห้งกับเมาแห้งกว่าหมู่ ดูแลกันนะครับฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับฝ่ายรักษาความสงบ ฝ่ายดูแลรักษาความเรียบร้อยในงานนะครับ